สวัสดีครับ ผมโค้ชบอยเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการแนบสลิปของเพจ คิว คิว นะครับ หลังจากที่เราโอนเงินเข้าไปในบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดหน้าเพจ คิว คิว ขึ้นมาเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เพจ คิว คิว ดอท คอม นี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็มาที่ Dashboard พอเข้ามาที่ Dashboard แล้วก็ใส่ username และ password พอใส่ username password เรียบร้อยแล้วก็คลิกตรงที่ sign in เลยนะฮะระบบก็กำลังจะพาเราเข้าไปใน dashboard นะครับ อันนี้ก็ sign in successfully to dashboard ได้เลย หลังจากนั้นนะฮะมาตรงที่ financial ว่าเราจะ snap ตรงนี้นะครับรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายในในวิดีโอต่อไปนะฮะวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องอการแนบสลิปก่อนนะฮะเข้ามาที่ financial เสร็จปั๊บก็คลิกตรงนี้เลยนะฮะมันจะมีให้เราได้เลือกอยู่ สาม อย่างนะครับ คือโอนเข้าบัญชี แล้วก็ counter service แล้วก็ PayPal นะฮะเราโอนผ่านบัญชีนะครับ เลือกผ่านบัญชีเสร็จก็คลิกตรงที่เลขเครื่องหมายถูกนี่นะฮะแล้วก็จะขึ้น pop up มาแบบนี้นะฮะแบงก์กสิกรไทยนะครับ บริษัทเซิร์ฟโฟรบิชจำกัดนะหมายเลขบัญชีนี้ อันนี้ให้เราคลิกตรงที่นะฮะปุ่มตรงนี้เป็นตารางเวลานะครับ วันนี้เป็นวันที่เราโอนนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราโอนก็คือ เลือกเวลาตามใบใบโอนธนาคารนะครับนะครับตอนนี้นะเวลาโอนนะครับก็คือเวลา สิบโมงห้าสิบหกนาทีนะครับ เราก็จะใส่เราก็จะเอามาใส่ ตัวนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากต้องให้ตรงนะครับ ต้องให้ตรงกันนะสิบโมงห้าสิบหกนะครับผมตรงเช็คความถูกต้องนะครับ เช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยนะฮะสิบโมงห้าสิบหกสิบโมงห้าสิบหกแล้วก็ สิบโมงห้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์นะครับ จากนั้นก็ choose file นะครับ เลือกสลิปที่เราได้โอนไว้นะครับใบสลิปเสร็จก็คลิก Open พอเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบโมงห้าสิบหกเราก็คลิกตรงที่ Upload นะฮะจากนั้นเขาก็บอกว่า please wait สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับเพื่อให้เรารอทำการ activate เนี่ยประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงของวันทำการนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็คลิกโอเคนะครับ ขั้นตอนการ แนบสลิปก็มีเพียงเท่านี้ครับไม่ยากครับผมง่ายๆ ก็เพื่อนๆก็ลองทำตามดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามผมได้นะครับทาง ไลน์ นะครับทาง Facebook หรือทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับครับขอบคุณมากครับผมพบกัน ในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ